Celerio GA 1.0 MT ปี 2022 นะคะ เป็นรถ 5 ประตูเครื่อง 1,000 นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 7,000 โลเท่านั้นนะ นอกจากจะรถใหม่ ลงยางใหม่ แม็กใหม่ให้อีกนะคะนี่นะคะ รถจิ๋วแต่ห้องสัมภาระเป็นไงทุกคน กว้างนะ กว้างกำลังดีเลยนะคะ มีตะขอเกี่ยวแขวนของตรงนี้มาให้ด้วย นั่งนุ่มสบายนะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้า มีช่องแอร์แนวนอนให้นะคะ ช่องแอร์ทรงกลมแบบนี้หมุนได้ 360 องศาด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นเกียร์ MT นะคะ นี่นะคะ มี book service ติดมาให้ เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะมาตลอดเลยนะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะคะ เพียง 999 บาท จบทุกอย่าง วันนี้ขอพาดูรถ 5 ประตูจิ๋วๆนะคะ เครื่อง 1,000 ซีซีนะคะ นานๆทีจะมีเข้ามานะคะ แต่คันนี้เข้ามาแล้วพิเศษสุดๆเลยนะคะ เป็น Celerio GA 1.0 MT ปี 2022 นะคะ เป็นรถ 5 ประตูเครื่อง 1,000 นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 7,000 โลเท่านั้นนะ ให้ดูว่านี่นะคะ เป็นรถสีขาวนะคะ ไฟหน้านี่คือแบบใสกิ้งเลยทุกคนแบบใหม่แกะกล่องเลยนะคะ เป็นรถเครื่อง 1,000 ซีซี อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ให้ดูว่านอกจากจะรถใหม่ลงยางใหม่แม็กใหม่ให้อีกนะคะนี่นะคะ ลงแม็กใหม่ยางใหม่เลยทุกคนนะคะ กระจกนะคะ ด้านข้างเป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวมือจับก็สีดำด้วยเช่นกันนะคะ ให้ความสปอร์ตกับตัวรถไปอีกนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกันบ้าง สำหรับด้านหลังนะคะคันนี้ก็เป็นรถดีไซน์ที่เป็นรถ 5 ประตู เล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ขับจอดตรงไหนก็สะดวกสบาย เดินทางไกลก็ได้ เดินทางใกล้ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ Celerio ของเรานะ คันนี้นะคะมีกล้องเดิมกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ มาเปิดท้ายดูกันสำหรับห้องสัมภาระ รถจิ๋วแต่ห้องสัมภาระเป็นไงทุกคน กว้างนะ กว้างกำลังดีเลยนะคะ มีตะขอเกี่ยวแขวนของตรงนี้มาให้ด้วย นี่นะคะ ทุกอย่างคือพร้อมใช้งานนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่แม่แรงนะคะยางอะไหล่ทุกอย่างใส่ไว้ให้หมดเลยนะคะ อันนี้เราถอดออกทำความสะอาดให้นะคะ ให้ดูว่าตรงนี้นะคะเบาะสามารถดึงแล้วก็พับราบไปได้ เพื่อนๆยังสามารถได้พื้นที่เพิ่มเติมไปได้อีก ดูที่มุมด้านหลังกันนะคะ นี่มุมด้านหลังนะคะ ให้ดูว่าความโปร่งโล่งสบายของเขานี่คือได้นะคะตะเข็บล่ะนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ว่ารถเคยชนหนักนะคะ อยากรู้ว่ารถเคยชนหนักเป็นเครื่องจมน้ำมาหรือเปล่า ให้ดูว่าตะเข็บเดิมขนาดนี้ค่ะคุณค้านะคะ แล้วก็น็อตเดิมๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ สีเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนนะคะ รถปี 2022 ใหม่น้อยๆ วิ่งไป 7,000 โลเท่านั้นค่ะ มาดูกันต่อ นี่นะคะ เปิดมาปุ๊บนะคะ เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างคือเดิมหมดเลยนะคะ กระจกนะคะก็จะน่ารักปุกปิกแบบนี้ทุกคนนี่ใช้งานแบบ basic อะทุกคนนะคะ ได้ปีใหม่ๆนะคะ เดินทางกันแบบมี feel แบบว่าคลาสสิกแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ เบาะนี่หนามากทุกคนนั่งนุ่มสบายนะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ ไร้กลิ่นอาบไร้รานะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ นั่งได้หลายท่านทุกคนว่าไปนะคะ คันเล็กนะ แต่ด้านหลังนะคะ นั่งได้ 3 ท่านได้ไหม <laughs> มาดูกันที่นั่งคนขับค่ะ มีอะไรบ้าง ที่นั่งคนขับนะนี่แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นชุดเซตเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นประตูนะคะอ่ะล็อกนะคะ แบบนี้ให้มีตัวล็อกนะคะ แล้วก็หมุนกระจกได้ใช้งานได้ตามปกติแบบนี้เลยนะคะ น่ารักอ่ะทุกคนนะคะ พูดถึงนะคะ อะไรที่มันเป็น manual เป็นเดิมๆแบบนี้เวลาวันหนึ่งเกิดการชำรุดอะเราไม่เสียเงินเยอะนะคะ เบาะเป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยจ้านะคะ นี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะ เลื่อนเบาะกัน คันนี้นะคะ คือน้องน่ารักอะ <laughs> ทุกคนนะคะ คือ feel มันเป็น feel อย่างนี้จริงๆนะพลอยก็ real สุดๆนะคะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย SRS Airbag นะคะ คือขึ้นมานั่งถ้าใครได้แบบฝึกขับรถหรือเป็นรถคันแรกหรือได้รถจิ๋วอะพลอยว่าน่ารักมากนะคะ มีช่องแอร์แนวนอนให้นะคะ ช่องแอร์ทรงกลมแบบนี้หมุนได้ 360 องศาด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นเกียร์ MT นะคะ ขับกันได้แบบสบายๆ สับเกียร์สนุกนะคะ แล้วก็ book service ของเขาก็ติดรถมาให้นะคะ นี่นะคะ มี book service ติดมาให้ เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะมาตลอดเลยนะคะ สามารถไปเข้าศูนย์ได้อีกนะ ภาษีพรบต่อให้ มีพลาสติกด้านบนยังไม่ได้แกะเลยนะ ไฟหน้าติดพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้เป็น Celerio GA 1.0 ปี 2022 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 7,000 โลนะคะ คันนี้ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดแบบฟรีดาวน์ที่ 4,683 บาทเท่านั้นนะคะ หรือจะจบสดก็ได้นะคะที่ 259,000 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ได้รถใหม่ๆนะคะ ไมล์น้อยๆไปเลยแบบไม่ต้องดาวน์สักบาทมาค่ะ จัดไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ